สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม IMPOSION Never Lose Hope นะครับ อ้าวกดออก เข้าใหม่ละ รอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้กดภาพไปกดออกเฉย นะครับ ไม่นานครับไม่นาน เกมนี้รับรองความมันได้ มาแล้ว กดเล่นกันเลยแคมเปญ โจนาธาน21 82ภาพแม่งกูเขียดู นี่ครับภาพ 3D ซะด้วย อ้าวมาแล้วมาแล้ว นี่ครับจะออกเป็นภาพ
Avalon, we have an act. You can help it.
ตัวเหี้ยเลยวะ มาแล้วมาแล้ว เดินไปแล้ว
Status signatures detected. Tier 2 motor functions coming online.
เอ้ยหนีโอ้ ยมันทำเรา
Avalon, try the impulse move for me.
แล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยววันการเล่นก่อนเดี๋ยวกัน
Offensive motor control online.
การตีมาแล้ว กา รันตีแหละ
Your heat sinks can take 3 consecutive impulses until they need to diffuse.
Yeah, don't blow yourself up, Jake.
มันไหมครับตอนเนี้ย บอกเลยว่าต้องมัน ทีนี้ผมจะให้เกมนี้ที่ใครอยากเล่นกันผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ
Pathways and sync
ให้ลิงก์ด้านล่างคลิปเอาไว้ ถ้าคุณอยากเล่นก็
Storing potential energy for high force attack blows can elicit a slower response time.
อย่ามาแถวๆนี้นะเว้ย เกมนี้รับรองความสนุกได้ว่าเป็น 3D การันตีจนบ่าย3
Avalon, I have your reactor abilities online. You can hijack Zebediah's activation to direct it the way you choose.
ยัว
You should be seeing your ability monitors now.
มาแล้วครับท่าไม้ตายท่าไม้ตาย
Reactor.
พวกซอมบี้เอ้ย
Don't blow yourself up.
WM1 Alpha Variant.
มาทำไมแถวๆนี้คนกำลังตี เรื่องมาก เดี๋ยววันการเลย ดูความเท่นะครับดู หุ่นยนต์มีผู้ชายหล่อๆอยู่ใน
Remember how I said, well, I'm detecting it. This thing is and is killing.
มาแล้วบอส มาแล้วนะบอส โอ้โหไม่มันเลยไม่มันเลย บอสครับ ล้มดิล้มดิ นั่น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 ใช้ท่าอะไรวะไม่เชื่อไม่โดนวะ เฮ้ยหนี ตายยังวะเนี่ยโอ้โหท่ามาตาย ฉากสวยมากเลยครับในการ เข้า
Excellent work, Avalon. Beacon acquisition is complete.
ไปตามลูกศร
Supplementary data stream detected. Initiating download. Stand by.
ครับ
Schematics have been updated.
เข้าใจครับเข้าใจ
The next beacon and find me something I can work with.
ฉันสามารถเดินไปถึงนั้นได้ ก็ จบไปเลยกับด่านแรก เรามาดูกัน เราได้เกรด A นะครับ Final Score 9,000 ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์ทำไม่ได้ ก็อาจจะมีคลิปใหม่ลงได้ในจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่เสาร์อาทิตย์คลิปมักจะลงมากกว่า ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าสนุกไหม ถ้าสนุกเขียนบอกว่าสนุกครับพี่อันนี้นะครับ ลาละ